สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการพัฒนาตัวเองนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเทคนิคที่จะเปลี่ยนวิธีการทำงานของคุณไปตลอดกาล นั่นคือเทคนิค Pomodoro หรือ Pomodoro เทคนิคค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ในหนึ่งวันเรายุ่งอยู่ตลอดเวลา แต่พอจบวันกลับรู้สึกว่างานที่สำคัญจริง ๆ ยังไม่คืบหน้าไปไหนเลย นั่นเป็นเพราะสมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้โฟกัสกับเรื่องยากๆ ติดต่อกันหลายชั่วโมงค่ะคำว่า Pomodoro เป็นภาษาอิตาเลียน แปลว่ามะเขือเทศค่ะ ซึ่งชื่อนี้มีที่มาจากนาฬิกาจับเวลาในห้องครัว รูปมะเขือเทศ ที่คุณฟรานเชสโก ซิริโล ผู้คิดค้นเทคนิคนี้ใช้ในสมัยที่เป็นนักศึกษา หลักการง่ายๆของมันคือการทำงาน ยี่สิบห้า นาที และพัก ห้า นาทีค่ะ
หลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมต้องเป็น ยี่สิบห้า นาที คำตอบคือ มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่สั้นเกินไปจนทำงานไม่เสร็จ และไม่ยาวเกินไปจนสมองรู้สึกล้าค่ะ เมื่อเรามีเส้นตายสั้นๆ สมองจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า sense of urgency หรือความรู้สึกเร่งด่วนเบาๆ ทำให้เราไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง นอกจากนี้การพัก ห้า นาทียังเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะในช่วงเวลานี้สมองจะทำหน้าที่จัดระเบียบข้อมูล และคลายความเครียดที่สะสมมาทำให้เมื่อคุณกลับไปเริ่มรอบใหม่ คุณจะมีพลังงานเต็มเปี่ยม ไม่เกิดอาการล้าสะสม หรือ burnout ระหว่างวันค่ะ
เรามาดูขั้นตอนการทำ Pomodoro อย่างถูกต้องกันค่ะ เตรียมกระดาษกับปากกาไว้ใกล้ตัวนะคะ ขั้นตอนแรก เลือกงานเพียงอย่างเดียวที่คุณต้องการทำให้เสร็จ อย่าพยายามทำหลายอย่างพร้อมกันนะคะ ขั้นตอนที่ สอง ตั้งนาฬิกาจับเวลา ยี่สิบห้า นาที ในช่วงเวลานี้ ห้ามเช็คโทรศัพท์ ห้ามตอบแชท และห้ามเปิดเว็บที่ไม่เกี่ยวข้องเด็ดขาดค่ะ ให้โลกทั้งใบเหลือแค่คุณกับงานตรงหน้าเท่านั้น ขั้นตอนที่ สาม เมื่อนาฬิกาดัง ให้หยุดทำงานทันทีค่ะ แม้ว่าคุณจะกำลังพิมพ์ประโยคสุดท้ายอยู่ก็ตาม เพื่อเป็นการฝึกวินัย ให้สมองรู้ว่าเวลาโฟกัสมีจำกัดนะ ขั้นตอนที่ สี่ พัก ห้า นาทีค่ะ ย้ำนะคะว่าต้องพักจริง ๆ ลุกขึ้นเดินไปหยิบน้ำ สูดอากาศบริสุทธิ์ หรือบิดขี้เกียจ อย่าพักด้วยการเล่นโซเชียลมีเดียนะคะ เพราะนั่นจะทำให้สมองของคุณไม่ได้พักจริง และขั้นตอนสุดท้าย เมื่อทำครบ สี่ รอบ ให้คุณพักยาวได้ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ นี่คือรางวัลสำหรับความตั้งใจของคุณ เคล็ดลับเพิ่มเติมสำหรับมือใหม่นะคะ หากมีเรื่องด่วนแทรกเข้ามาในหัวระหว่าง ยี่สิบห้า นาทีนั้น ให้รีบจดลงในกระดาษไว้ก่อนค่ะ บอกตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยทำตอนพัก วิธีนี้จะช่วยรบกวนสมาธิของคุณได้น้อยที่สุด จำไว้นะคะว่าเทคนิค Pomodoro ไม่ใช่การบังคับตัวเองให้เป็นหุ่นยนต์ แต่มันคือการทำงานอย่างมีจังหวะ เหมือนกับการวิ่งสลับกับเดิน เพื่อให้คุณสามารถไปได้ไกลขึ้นโดยไม่หมดแรงกลางทาง ลองนำไปใช้ดูนะคะ เริ่มต้นแค่วันละ สอง หรือ สี่ รอบก่อนก็ได้ค่ะ แล้วคุณจะพบว่าตัวเองสามารถจัดการงานที่เคยคิดว่ายาก ให้เสร็จได้ในเวลาที่สั้นลง และมีเวลาเหลือไปทำในสิ่งที่คุณรักมากขึ้น ขอให้วันนี้เป็นวันที่เปี่ยมไปด้วยสมาธิและพลังสร้างสรรค์นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ